หรือไม่กัดอย่างเงี้ยน่าเกลียดอย่างเงี้ย
อันนี้น่าเกลียดจริง <laughs>
โอ้โหเหลือต้องเยอะ รีวิวของพี่อันนิดเดียวเอง
เดี๋ยวกินมาเดี๋ยว
นิดเดียวเอง
<laughs> ไม่เลย
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY อุ้ยหนวดยาวเลยนะ
หนวดยาวเลยนะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีถุงสุ่มไอติมให้ครับ นี่มันเป็นไอติมไมโลครับมีของใหม่ของเก่านะนี่
อันนี้ออกใหม่เลยนะ
อันนี้ออกอันนี้ออกใหม่แล้วก็อันนี้เราจะให้น้องเฌอเบ็ทช่องเขาเนาะให้เขาหยิบก่อนแต่ถ้าเขาหยิบได้ไม่ดีก็ไม่เป็นไรอันนี้จะแพงแล้วก็รสใหม่อันนี้จะเป็นแบบรสเก่าๆนะดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไงนะครับเมื่อได้ของไม่เหมือนกันนะครับเราใส่เข้าไปเราเพิ่มจะเอาอันนี้นอน้
ตั งๆหน่อย
เราเพิ่มจะเอาอันนี้นอนไว้อย่างนี้
เออ แล้วอันนั้นตั้ง คิดแผนร้ายนะ สองคนแม่ลูก พ่อแม่ลูกไอ้พ่อแม่
แล้วก็แล้วก็อันนี้ไป
พ่อแม่
ไป ตอนนี้เขาอยากกินไอติมกันแล้วเดี๋ยวเราเดินให้เขาดูกัน
นี่ตามพ่อเอ็มไปนะคะ มาแล้วมาแล้ว พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เฌอเบ็ทพร้อมหรือยัง
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ออมเล็ตมีแผน ให้น้องนั่งตักมีแผนนะพ่อเอ็ม
อยู่กับช่อง อะไรคะช่องอะไรสวัสดี สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กก็ตั้ง
นี่ค่ะอยู่กับช่องเชอร์เบตฟัน
ตาแบบฟันนี่
อย่าแบ่ง
น่ารัก
เออล้วงเอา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 เรามาสุ่มไอติมกันนะมีสองแท่งวันนี้นะ
ถุงเดิมนี่
อ่ะเราล้วงให้เฌอเบ็ทล้วงก่อน
ถุงเดิมแต่ของไม่เหมือนเดิม
อ่ะเฌอเบ็ทเบ็ทล้วงเลย
อ่า เฌอเบ็ท
สุ่มสุ่มอ่ะยิบยิบโอ
โอ้้
ไมโลของโปรดออมเล็ตเลยนะอ่ะของออมเล็ตต่อไปนะครับของออมเล็ตล้วงต่อเราต้องให้เหมือนกันไมโลรุ่นใหม
อุ้ย รุ่นใหม่ให่ญ่กว่าเดิม
โอ
กินตอน้ไหนอะ
เพิ่งออกใหม่เลย
มีคนเสียใจพ่อเอ็ม
เออให้ดูหน้าน้องก่อนเฌอเบ็ทออมเล็ตดูหน้าน้องก่อน
แย่เหรอ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่เราอ่ะ
แล้วแต่ออมเล็ตอะ
โหน่ากินจังเลย
อุ้ยทำไมดูดีดีอะ
มีช็อกโกแลตเคลือบด้วยเอออันนี้มีนมข้างในหนูชอบอันไหนอ่ะ
โห โหเคลือบด้วยเคลือบ
น้องออมเล็ต ให้น้องได้ไหมแลกแลกกับน้องได้ไหมหนูเคยกินแล้วน้องยังไม่เคยกินเลย
แย่เหรอ
ออมเล็ตกินตอนไหน
อืมก็ว่าอยู่มันออกใหม่อ่ะ
ฮะ ทำไงดีอะ
แบ่งกินด้วยกันได้ไหมล่ะกินด้วยกันได้ไหม เอา
ฮะ
ไม่ได้ไอติมเนาะแบบ
โอ้โหออมเล็ตงกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ เฌอเบ็ทไม่เป็นไรเนาะ
ก็มันมีแท่งเดียวไหมอะบ้า
ก็แบ่งกันได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว ลองชิมอะไรคำนึงอะไรอย่างเงี้ยลูก
ไม่ให้น้องกัดนะให้ถ้าแค่หนูพูดอย่างเงี้ยเป็นป๊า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 ก็ไม่กิน
คำเดียวได้ไหม ประชดอ่ะเออ แม่อุก็ไม่กิน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปชนไม่ต้องไม่เอาบอกกินกับพี่อย่างนี้ต้องพูดดีๆกินด้วยกันแลกกันกินนะอ่าแล้วก็เราก็ให้เราก็ให้
เออแค่นั้นเอง กัดยังลูกกัดยัง
อ่านั่นแหละ อ่าแล้วก็พี่ชิมของหนูไหมอ่ะให้พี่พี่ เออออมเล็ตงกมากเลยเนาะ
เออแบบ
เอาพ่อเอ็มจะบอกเรื่องจริงให้นะคืออะไรรู้ไหมเมื่อกี้พ่อเอ็มอ่ะจงใจนะฟังไม่ฟังอ่ะ
ฟังไหมทุกคนฟังไหม
อ่ะอ่ะกินแบ่งกันกิน
พ่อเอ็มจงใจให้
อืมทำงี้คว้ามืออย่างนี้ แบ่งกันกินแบ่งกันกินได้มันกินด้วยกันได้เป็นพี่น้องกันอ่ะเมื่อกี้ไอ้ถุงไอติมเป็นอย่างนี้พ่อเอ็มมาจงใจเอาไอติมมันเนี้ยให้ออมเล็ตเพราะพ่อเอ็มเอานอนเอาถุงนอนไว้ข้างล่างอย่างนี้แล้วพ่อเอ็มก็เอาไอติมมันถูกให้ตั้งอย่างนี้แล้วตอนเขาล้วงตอนเฌอเบ็ทล้วงเข้าไปพ่อเอ็มก็ดึงลงไม่ให้ล้วงถึงข้างล่างแล้วน้องก็เลยหยิบได้นี้
ใช่ อ่ะแบ่งการเปลี่ยนค่ะ
เราเพิ่มจะดูว่านิสัยออมเล็ตจะแบ่งปันไหมออมเล็ตก็มีมุมงกนะครับถ้าดูจากคลิปออมเล็ตคิดขับเนาะเห็นไหมต่างคนต่างมีมุมงกซึ่งอ่ะนิสัยการงกเนี่ย
อืม อืม
น้องเฌอเบ็ทเอามาจากใคร
เอามาจากพี่ออมเล็ต
เอามาจากพี่ออมเล็ตเนี่ยนิสัยนิสัยเขาจะเหมือนกันต้องแบ่งปันกันอ่ะสลับ
พี่อม เหมือนกัน อ่ะสลับได้แล้วอย่ากินเยอะ
ห้ามอมห้ามอม ห้ามอมสลับ
เดี๋ยวออมเล็ตไปกินอีกแท่งหนึ่งที่บ้านอันนี้เข้าใจไหม
อ้าวอันนี้คุณมีเรารู้สึกว่าอิจฉาอีกแล้ว
อิจฉาอีกแล้ว
คือแบบคือมาเนี่ย
อ๋อ
ซื้อใหม่ได้แม่อูซื้อไอติมตลอดเลยแล้วก็ให้กินตลอดเลย
ใช่ ใช่คิดแคทก็เต็มตู้
สรุปรูปไม่ได้อย่างนี้
เออ
ไม่ต้องไม่ได้หรอกต้องได้เลย
ครั้งหน้าซื้อใหม่ก็ได้ลูก
น้องไม่ให้รู้เรื่อง
พอหลังเราก็ซื้อ
ก็ลูกบอกว่าลูกไม่เอา
เนี่ย พอเราซื้อไม่เหมือนกันปุ๊บก็จะมีปัญหาเนี่ยเราก็เลยอยากจะลองใจว่าเขาจะรักกันได้หรือยังเขาสรุปเขาก็ยังไม่รักกันจริง
ใช่ ก็ยังไม่รักกันอยู่ดีมันมีความด้านมืดนะอิจฉา
ยังมีความงกใช่มีความงก
ความอิจฉาความงก มาการไม่แบ่งปันมันก็เป็นปัญหาของเขาทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ
แล้วเชอร์เบตมันเยอะนะเนี่ยแบ่งพี่กินด้วยมันใหญ่เข้าใจไหม
กินไม่หมดหรอกลูกกินไม่หมดหรอกแล้วลูกกินแบบเนี้ยพี่ออมเล็ตก็ไม่กิน เพราะว่าไม่อยากกินต่อ
มันต้องกัดเนี่ยไม่ใช่ว่าอมทั้งทุ่งนะให้แบ่งกันกินนะ
เออรีบกัดลูกรีบกิน
ให้พ่อมันกัดคำหนึ่งได้ไหมเยอะขนาดนั้นแหละ เนี่ยเวลากัดอะเขากัดอย่างนี้เล็มๆอย่างนี้อืมอืม
อืมนิดเดียว
ไม่ไม่อย่างนี้คนอื่นเขาจะกินต่อไม่ได้หรือไม่กัดอย่างเงี้ยน่าเกลียดอย่างเงี้ย
อันนี้น่าเกลียดจริง
โอ้โหเหลือต้องเยอะ รีวิวของพี่อันนิดเดียวเอง
เดี๋ยวกินมาเดี๋ยว
นิดเดียวเอง
<laughs> ไม่เลย
อืมไปแล้วไง
ฮะเยอะปะ
ตังเราก็ซื้อเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้
เออเดี๋ยวไปกินไอติมใหม่แท่งในห้องในบ้านก็ได้อ่าเนี่ยป๊าป๊ามีตังค์ด้วยนะเอาไหม
เอาไหมเอาไหมอื
เออยิ้มแล้วนะยิ้มแล้วนะแค่แบ่งปันนะลูก
ม เอาเอา ใช่เราต้องแบ่งปันกันนะครับ เพราะถ้าเราฝึกนิสัยแบ่งปันกันตั้งแต่เริ่มจากในบ้านอ่ะในสังคมข้างนอกไปห้องเรียนเราก็จะแบ่งปันเพื่อนๆด้วยเข้าใจไหม
ใช่ใช่
ไม่งก ไม่ใช่ซื้ออะไรคนเดียวแล้วไปนั่งแอบกินเนี่ยเพื่อนเห็นก็บอก ถึงก็ต้องมานั่งแอบเลยเหรออะไรเงี้ย
เออไม่แบ่งกันเลยแค่นี้ก็งกเหรอ
มันดูไม่ดีโลกเข้าใจไหมเขาจะมองเราว่าเป็นคนขี้งก
ไปที่หนูเอาขนมมาเนาะเปลี่ยนเพื่อนด้วย
อืม
เออนี่ก็แบ่งเก่งเกินคนเนี้ย
อืมทำอย่างนี้น่ารักนิดนึงทำอย่างนี้น่ารักนิดนึง
เฌอเบ็ทวันนี้กินไอติมมาใช่ไหม เฌอเบ็ท
นี
เหมือ่นแมวเลยเฌอเบ็ทวันนี้ได้กินไอติมไหมเอาตังค์ไปอ่ะ
น่ารัก น่ารัก ได้กินไหมเฮ้ยจะหยดแล้วจะหยดแล้วใส่ไว้หมดเลย
กินไหมได้กินไหม ได้กินไอติมไหมคะวันนี้
อันนี้ลูกใช้ยี่สิบ
เออพ่อเอ็มรู้ไหมทำไมแม่อูดูเสื้อเสื้อน้องเฌอเบ็ท
อืมเปื้อนอะไรก็ไม่รู้
เปื้อนเลย ข้าวไม่อยากกินแล้วนะ โอเคเนาะ
อืม ครับประมาณนี้ก็ลองลองใจดูก็ให้เขากินไอติมจริงๆมันมีคลิปก่อนหน้านี้ด้วยก็ลองไปดูแล้วกัน
อย่าลืมไปดูนะคะฝากกดไลค์
ครับ
กดแชร์
บ๊ายบายเพื่อนกันเลย
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง ช่องใครคะ ช่องใคร
เจ ฟันนี่
โอเค บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
ปากเขาปากเขาสวยนะดูดิมีหนวดด้วยหนวดเปื้อนแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม
เขาไม่ได้กินหรอ
บาย บายทิ้งขยะเร็วลูกกินทิ้งขยะ เห็นขยะข้างหลังไหม อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ทิ้งขยะ บ๊ายบายค่ะ น่ารัก น่ารักค่ะ